เรื่องราวทุกอย่างบนโลกย่อมมีกฎเกณฑ์เพื่อใช้เป็นข้อบังคับในการอยู่ร่วมกัน ไม่เว้นแม้กระทั่งเรื่องราวของป่า แน่นอนว่าผู้ที่เกี่ยวข้องมากที่สุดก็คงจะเป็นพรานป่าล่าสัตว์ กฎข้อห้ามของพรานล่าสัตว์ที่ยึดถือมาแต่โบราณ เรื่องพวกนี้ควรจะเชื่อและไม่ควรจะลบหลู่ เพราะมีประสบการณ์มากมายที่ออกมาจากปากของพรานล่าสัตว์เอง คลิปนี้ผมได้รวบรวมกฎต่างๆในการเข้าป่าล่าสัตว์ของพรานมาให้ได้รับฟังกันครับ มาเริ่มที่กฎข้อที่ 1 ไม่ยิงสัตว์ที่ท้องหรือมีลูกอ่อนๆ ซึ่งเราจะรู้ได้อย่างไรว่าสัตว์นั้นมีลูกหรือกำลังท้อง ต้องหัดสังเกตเอง เช่นซูมกล้องส่องนกอยู่ แต่ที่ปากนกคาบแมลงหรือไส้เดือนไว้ตลอด เดาได้เลยว่ามันหาอาหารเอาไปป้อนลูกของมัน หรือหมูป่าที่เดินหาอาหารอยู่ ก็จะเห็นว่ามีลูกของมันคอยเดินอยู่ใกล้ๆ กฎข้อที่ 2 ยิงสัตว์ที่ล่าเหยื่อต้องยิงให้ตาย อย่าปล่อยไปขณะที่สัตว์บาดเจ็บอยู่ เพราะเป็นอันตรายกับพรานอื่นๆ เช่นหากพรานคนหนึ่งยิงเสือ แต่เสือตัวนั้นไม่ตาย ทำให้มันมีอาการดุร้ายมากขึ้น และจำฝังใจว่ามนุษย์เป็นคนทำมัน เมื่อมีพรานคนอื่น หรือคนหาของป่ามาเจอมัน มันจดจำได้ว่าเจ้าสิ่งนี้เคยทำร้ายมัน พรานหรือคนหาของป่าคนนั้น หากไม่ระวังตัว ก็อาจจะตกเป็นเหยื่อก็ได้ กฎข้อที่ 3 การนั่งห้างกลางป่า เวลากลางคืน ห้ามลงจากห้างเด็ดขาด ปวดขี้ปวดเยี่ยวยังไง ก็ห้ามลงมา เพราะเราไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างล่างบ้าง เพราะบรรยากาศโดยรอบจะมืดสนิท หรือหากมีคนมาเรียก หรือตามให้กลับบ้าน ก็ห้ามลง ต้องรอจนรุ่งเช้า เพราะมีความเชื่อว่าคนที่มาเรียกนั้นอาจจะเป็นเสือสมิง ผีป่า ผีโป่ง วิธีการพิสูจน์คือ ลองโยนไม้ขีดให้คนที่มาเรียกจุดให้ดูก่อน ถ้าจุดไฟได้ก็ลงจากห้างได้ แต่ถ้าไม่ยอมจุดไฟก็ยิงหัวได้เลย กฎข้อที่ 4 ห้ามนั่งห้างที่มียอดไม้ติดชิดๆกัน หรือกิ่งก้านใกล้ๆกัน เพราะอาจจะมีงูเหลือมหรืองูหลาม ที่เห็นเราเป็นเหยื่อเข้ามาทำร้ายเราได้ โดยมันจะเข้ามาทางหัว โดยการทิ้งตัวลงมารัดและเขมือบได้ มีพรานหลายคนที่หายตัวไป สาบสูญไปเลยจากบนห้าง รวมถึงการห้ามนั่งหลับบนห้างด้วย หากไปคนเดียว เพราะอาจโดนลากไปกิน ก็มีเยอะแยะ เป็นตำนานเลยเรื่องพวกนี้ การนั่งห้างนั้น งูเหลือมหรืองูหลาม คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดอีกอย่างหนึ่ง นอกจากภูตผีและเสือสมิงสำหรับพรานที่ชอบเข้าป่าลึกๆพรานเก่าแก่ชาวกะเหรี่ยงบางคนจะใช้เชือกกล้วยลงอาคมมาทำเป็นเข็มขัดและสร้อยคอเวลาขึ้นนั่งห้าง งูสองชนิดนี้จะแพ้ตะบะกินยางจากเปลือกของต้นกล้วยยิ่งแห้งยิ่งดีเคยมีเรื่องเล่าว่ามีพรานโดนงูเหลือมเขมือบกินที่คาไว้ครึ่งตัวพอไปติดตรงเอวที่มีเชือกกล้วยอาคมผูกไว้จะกลืนก็ไม่ได้จะคายก็ไม่ออกเพราะถ้าสัมผัสกับเชือกแล้วงูมันจะนิ่งไม่ค่อยขยับตัวมันเลยขย้อนน้ำย่อยจากท้องให้ย้อนขึ้นมาที่ปากเพื่อจะพยายามย่อยแต่ปัจจุบันได้มีการพิสูจน์แล้วว่างูสองชนิดนี้ไม่ได้กลัวเชือกกล้วยเลยกฎข้อที่ 5 ต้องทำการข่มป่าโดยการไหว้เจ้าที่เจ้าป่าและเจ้าเขาทุกครั้งเมื่อออกล่าสัตว์ในพื้นที่นั้นๆเซ่นไหว้ด้วยข้าวยาเส้นหมากพลูที่เตรียมไปอยากยิงอยากได้อะไรก็ขอท่านไปไม่ยิงสัตว์มั่วประเภทขนองปืนเจอตัวอะไรก็ยิงดะไปหมดอันนี้ไม่ได้โดยก่อนการล่าจะต้องทำการพลีหรือขอจากเจ้าที่เจ้าทางเสียก่อนและต้องระบุด้วยว่าจะยิงสัตว์ชนิดไหนเมื่อเอ่ยขอแล้วห้ามยิงสัตว์ที่ไม่ได้ขอเด็ดขาดไม่เช่นนั้นจะเกิดเพศภัยเช่นขอเก้งกวางแต่ไปยิงกระทิงก็จะเกิดฝนถึงพายุใหญ่จนพานอยู่ไม่ได้เผลอๆอาจถูกฟ้าผ่าตายก็มีเพราะไปทำผิดกฎที่ขอไว้กฎข้อที่ 6 ห้ามทำปืนผูกเพราะเป็นอันตรายกับพรานอื่นๆพรานเก่าๆตายกันมากเพราะโดนปืนประเภทนี้จากพรานรุ่นใหม่ที่นำปืนไปผูกไว้เพื่อเป็นกับดักตามทางเดินของสัตว์เมื่อสัตว์เดินผ่านมากลไกของกับดักที่ผูกปืนไว้ก็จะลั่นโดนสัตว์ตัวนั้นกลับกันถ้าเป็นคนที่หลงเดินมาเจอก็อาจถึงชีวิตได้กฎข้อที่ 7 ไม่มั่นใจในเป้าอย่ายิงเด็ดขาดเพราะอาจจะเป็นพวกพรานด้วยกัน นั่งขี้หัวผุผุโผล่อยู่ในดงหญ้าคาหรือที่รกทึบเพื่อความเป็นส่วนตัวมีข่าวพรานใหญ่ตายคากองขี้ก็เยอะเพราะโดนปืนจากพรานกุ้งเพราะนิยมส่องสัตว์กลางคืนและที่เป็นข่าวไปเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาก็มีเพื่อนที่ไปด้วยคิดว่าเป็นหมูป่าซัดซะเต็มข้อจนเสียชีวิตกฎข้อที่ 8 ไม่ทิ้งขยะหรือของเหลือของใช้ที่ไม่ใช่ของป่าไว้ในป่าเด็ดขาดหากจำเป็นจริงๆก็ต้องกลบฝังให้ดีจะเห็นว่ากฎนี้มีมาแต่โบราณอาจจะเป็นเรื่องกลิ่นที่สัตว์จะได้กลิ่นคนเราและจากสิ่งของเร็วมากทำให้มันเตลิดหากินในป่าที่ลึกเข้าไปอีกกฎข้อที่ 9 ห้ามทำห้างบนต้นไทร หรือห้ามนั่งห้างบนต้นไม้ที่มีรากโผล่ขึ้นมาบนผิวดินเด็ดขาดเพราะต้นไม้พวกนี้จะมีผีเจ้าที่เจ้าทางสิงอยู่ถ้าเจอนิสัยดีก็ดีไปแต่ถ้าเจอนิสัยไม่ดีก็ตัวใครตัวมันกฎข้อที่10ห้ามทำลูกห้างเกินจำนวนลูกห้างในที่นี้หมายถึงท่อนไม้ที่นำมาปูหากทำใหญ่เกินตัวเราเพื่อที่จะได้นั่งนอนสบายๆนั้นเราอาจจะไม่ได้นอนทั้งคืนก็ได้เพราะมีความเชื่อว่าเป็นการลบหลู่เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาอยู่สบายกว่าเจ้าที่อาจจะโดนแกล้งทั้งคืนเช่นมีกิ่งไม้ตกใส่หรือมีเสียงคนเดินอยู่ข้างล่างทั้งคืนกฎข้อที่11ห้ามนั่งบังไพรตามโป่งดินบริเวณที่มีดินโป่งต้องทำห้างอย่างเดียวพรานโบราณเชื่อเรื่องผีโป่งมากผีโป่งมีลักษณะเป็นลูกไฟกลมๆลอยไปลอยมามีเสียงร้องกรีดแหลมเหมือนเสียงผู้หญิงหรือเสียงเด็กและห้ามตั้งแคมป์ในบริเวณที่ใกล้แหล่งน้ำเพราะช้างป่าจะมาเหยียบเอาได้หากจะกินน้ำจากป่าต้องนำมาต้มก่อนทุกครั้งเพราะจะมีเชื้อมาลาเรียส่วนวันพระก็ห้ามล่าเด็ดขาดกฎข้อที่12ห้ามเยี่ยวหรือขี้ลงมาจากห้างเด็ดขาดเพราะเป็นการลบหลู่เจ้าป่าเจ้าเขาเป็นอย่างยิ่งควรเตรียมสิ่งของที่รองรับสิ่งปฏิกูลได้เช่นกระบอกไม้ไผ่หรือหม้อดินทั้งหมดนี้คือกฎข้อห้ามในการเข้าป่าล่าสัตว์ซึ่งจริงๆแล้วยังมีกฎอีกมากมายแล้วแต่พื้นที่กฎก็จะแตกต่างกันออกไปก่อนจบคลิปขอเสริมอีกนิดว่าการนั่งห้างในป่าเป็นการล่าสัตว์อีกวิธีหนึ่งที่พรานป่าหรือพรานนำทางนิยมใช้โดยแบ่งเป็นการนั่งห้างเพื่อยิงสัตว์และการนั่งห้างเพื่อตามซากการนั่งห้างเพื่อยิงสัตว์เป็นวิธีการดักยิงสัตว์ป่าโดยผู้ยิงจะอยู่บนห้างที่ทำไว้บนต้นไม้ใกล้กับบริเวณที่สัตว์ป่าออกมาหากินส่วนมากจะนิยมยิงสัตว์ป่าในตอนกลางคืนมากกว่าตอนกลางวันพรานป่าหรือพรานนำทางจะเลือกต้นไม้ใหญ่สำหรับผูกห้างทำห้างสำหรับพักอาศัยบนต้นไม้ประมาณ2คนแล้วปีนขึ้นไปนั่งอยู่บนห้างคอยดักยิงสัตว์ป่าส่วนการนั่งห้างเพื่อตามซากนั้นสมัยก่อนหากมีพรานหรือชาวบ้านที่โดนเสือกัดตายหากจะล่าเสือตัวนั้นจะใช้ร่างของผู้เสียชีวิตหรือภาษาพรานจะเรียกว่าซากมาทำเป็นเหยื่อล่อเพราะนิสัยของเสือมันจะกลับมากินซากซ้ำที่มันได้กัดตายไว้โดยตามกลิ่นซากนั้นมาฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ